และตอนนี้คนที่กำลังขับเคลื่อนหลักผลักคนรุ่นใหม่เข้าไปแซมคนรุ่นเก่าเขาว่ากันว่าอยู่ที่เนี่ย
ครับ <laughs> นี่ตัวหลักที่ผลักดันใช่ไหม
คณาพจน์โจมฤทธิ์เพื่อนซีปิฎก
เออ
ปิฎกคือใครไปถามแพทองธารเอา
สามีอุ๊งอิ๊ง
<laughs> และอีกคนหนึ่ง behind the scene เป็นคนเดินเงียบนิ่งสงบ
ครับ ครับ
นั่นคือปรีชาพล
พงพาณิชย์
พงพาณิชย์ ปรีชาพลจะเป็นอนาคตของเพื่อไทย
ครับ
ยามเมื่อสายลมพัดหวนจากคดีความ
ครับ
จาก ยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ครับ
ปัจจุบันเล่นเป็นมังกรซ่อนเงียบครับคนรุ่นใหม่เลือดใหม่ที่กำลังถ่ายเข้ามา จะเคลื่อนเพื่อไทยเสมือนแค่คิดเคลื่อนไทยได้แค่ไหนชวนติดตามอย่างยิ่งและปมปัญหาว่าด้วยเรื่องขาใหญ่กับรุ่นใหม่จะเอากันยังไง
หัวใจสำคัญที่ทำให้รุ่นใหม่ตอนนี้ลุกเข้ามาเยอะต้องบอกว่าส่งผลมาจากคนนี้ครับคุณอุ๊งอิ๊งฮะถือว่าเป็นแกนนำสำคัญที่เป็นแรงดูดเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้ามาหนึ่งอันที่สองเป็นโมเดลชัดเจนว่าการดึงคนรุ่นใหม่เข้ามานั้นคือคำตอบแห่งชัยชนะตอนนี้
เพราะอะไร
ไปที่ไหนแล้วแต่พลึบเลย
นี่ดูนะครับทุกป้ายตอนนี้อุ๊งอิ๊ง
เหมือนพรุ่งนี้จะเลือกตั้งเลยครับ
เป็นตัวสะท้อนว่ากำลังกวักมือโบกยกมือเรียกคะแนน first vote คะแนนกลุ่มคนรุ่นใหม่
ครับ
ให้เบนจากก้าวไกลเข้ามาสู่ เพื่อไทยถ้าหากต้องการดึงพลังของคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมสนับสนุนพรรคให้แลนสไลด์จำเป็นอย่างยิ่งต้องถ่ายเลือด
เพราะเขาเชื่อว่าแบรนด์พรรคเนี่ยได้อยู่แล้ว
และการถ่ายเลือดเนี่ยครับทำให้เกิดแรงปะทะกันระหว่างเก่ากับใหม่ครับ
ครับ
ใหม่เพื่อไทยทำเอาเก่าต้องถอยล่นไม่เป็นขบวนหลายหลายคนครับ
นี่ยกตัวเอาตัวอย่างของหลายพื้นที่ที่คิดว่าคนรุ่นใหม่น่าจะนั่นนะนี่
นี่ตอนนี้จิราพรสินธุไพรนี่ตระกูลสินธุไพรทายาทเป็นสตาร์อยู่ในปัจจุบันธีรรัตน์สำเร็จวณิชนี่ก็รุ่นใหม่
ครับ ครับ
จักรพลตั้งสุทธิธรรมเชียงใหม่นี่ก็รุ่นใหม่เลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลเลยก็รุ่นใหม่คุณากรปรีชาชนะชัยสุรินทร์ก็รุ่นใหม่ครับ
นี่
สลัดนันอันนพพรขอนแก่นนิทายาท ก็รุ่นใหม่ครับ ภาควัฒน์ศรีสุรพลขอนแก่นก็รุ่นใหม่วันนิวัฒน์สมบูรณ์ขอนแก่นก็รุ่นใหม่สลันทิมสุวรรณเลยนี่ทายาททิมสุวรรณ
อันนี้ยกตัวอย่างแค่สสมาดูพวกกรรมการบริหารพรรคต่างๆรองเลขาอันนี้โดดเด่นเหมือนกันตอนนี้นะ
เผ่าภูมิ ใช่จักรพงษ์แสงมณี
นายทะเบียน
พัชระนริพพันธ์มาแทนพ่อแล้วตอนนี้
นี่กรรมการ อ๋อมาแทนพ่อ
มาแทนพ่อนี่คือรุ่นใหม่ที่กำลังเข้ามา
ครับ
มีบทบาทในพรรคเพื่อไทยครับคนรุ่นใหม่ตอนนี้ กำลังไปหักรุ่นเก่า
นี่ไง 2-3 เขตนี่แหละ
เพื่อชิงพื้นที่สสเอามาดูแล้วกัน
ครับ
ลอยเอ็ด ชฎาภาสินธุไพรลงสมัครสส
ย่อมปะทะกันแน่นอนนะ
สินธุไพรจะสู้
สุรินทร์
สุรินทร์ชนินรุ่งธนเกียรตินี่ลูกพี่เกษมรุ่งธนเกียรติ
ลุงธนเกียรติ ก็ถือว่านักการเมืองนะ
เป็นทายาทใหม่กทมตอนนี้นะ
นี่ จะส่ง ครับ
เขาบอกว่า นี่ ลุงถอยไปคนใหม่จะขับเคลื่อนคือปิฎกสุขสวัสดิ์ร่วมจับมือกับเจแจนครับ
ตอนนี้เจ๊แจนดูกทมเสร็จแล้วผู้สมัครเก่าของเพื่อไทยต้องขึ้นปาร์ตี้ลิสต์นะเพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่นะ
ถู ก
โอ้โหนี่
นี่เขาเดินเกมกันเป็นแบบนี้ครับทำเอาคนรุ่นเก่าหนาวหนาวร้อนร้อน
ครับ
และคนรุ่นเก่าที่หนาวหนาวร้อนร้อนว่ากันว่ากำลังจะหลุดวงโคจร นั่นก็คือเฮียครับ
เฮียใช่ไหมเพราะคนที่มาแทนเฮียก็คือเจ๊ครับ
เฮียที่เคยมีบทบาทตอนนี้ถอยล่นไม่เป็นขบวนเนื่องจากเจและคนรุ่นใหม่ เบ่งเต็มที่ในเชิงศักยภาพการทำงาน
เพราะเขามองว่ายุทธศาสตร์นะ
เจ๊แจนเนี่ยคุม 100% แล้วพี่วี
เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยเขามาทางนี้แล้วครับไม่ใช่เกิดขึ้นอย่างบังเอิญนะคือทางยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยต้องการผลักดันคนรุ่นใหม่ถ้าเห็นมีศักยภาพและเห็นอนาคต
พี่
ครับ
วีจำบริบทไทยรักษาชาติเดิมได้ไหม
โอ้ย
ใครเป็นคนไปอยู่ข้างหลังไทยรักษาชาติในการขับเคลื่อน
โอ้
เพื่อนพี่วีนี่เอง
เจ๊แจนเนี่ยครับ
ตอนนี้
แล้วก็ตอนนั้นยังชุดใหม่ทั้งนั้นเลยนะไทยรักษาชาติต้องบอกคนรุ่นใหม่เยอะมาก
ถูกตอนนี้ อพยพไทยรักษาชาติปั้งวางอยู่ที่เพื่อไทย
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่โดนคดีเว้นวรรคทางการเมืองจะมาอยู่แถวหน้าหมดเลย
ถูกเจ๊แจนดูยังดูแลคนเหล่านั้นอย่างดีตลอดมา
นี่ไง
เห็นไหมครับ
นี่ไง
บริบทคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า
ครับ
จะกลายเป็นปัญหาหรือไม่หรือเป็นแรงสนับสนุนส่งซึ่งกันและกัน ชวนจับตาอย่างยิ่ง